และนี่คือ Volkswagen Golf GTI สาม ประตูปี สองพันสิบเอ็ด ที่ต้องบอกเลยว่าหายากมาก ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยพิเศษมากพร้อมของแต่งแบบท่วมทั้งคัน จะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ผมพาไปดูกันครับ มาในส่วนของภายนอกนะครับ มาพร้อมกับสี Carbon Steel Grey นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าให้ความดุดันกับเจ้าตัวรถคันนี้มากนะครับผม นอกจากนี้นะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เจ็ดจุดห้า นะครับผมต้องบอกเลยว่าจะมี character เนี่ยความสปอร์ตมากเลยนะครับผมพร้อมไฟหลังนะครับก็เป็นแบบ แอล อี ดี Smoke เช่นเดียวกัน เจ้ากอล์ฟคันนี้นะครับก็มีการตกแต่ง R ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบ R รวมถึงมีเบรก R ให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาในส่วนของช่วงล่างนะครับมาพร้อมกับล้อ Rotiform ดี ที เอ็ม นะครับขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport Cup ทู นะครับผมดูดุดันมากนะครับและแน่นอนนะครับเมื่อกี้พูดไปว่ามาพร้อมกับเบรก R นะครับซึ่งเขาก็มีการติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นคาลิเปอร์สีแดงนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับตัวช่วงล่างเองนะครับก็เป็น เค ดับเบิลยู ที่เป็นโช้คปรับไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้เพียงปลายนิ้วเท่านั้นเองครับมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จนะครับที่มีการ modify นะครับแล้วก็มีการจูน Stage สาม ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ห้าร้อยสิบหก นิวตันเมตรที่ล้อนะครับผมนอกจากนี้นะครับของ mod ต่างๆนะครับก็มีอาทิเช่น Group M นะครับผมคอย เอ พี อาร์ นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากนี้ก็มีการติดตั้งเทอร์โบ เค ศูนย์ สี่ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ต้องบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับของ mod เหล่านี้ มาในส่วนของภายในนะครับไฮไลท์ของเจ้ารถคันนี้เลยก็คือการติดตั้ง boost ไฟฟ้า Profec นะครับที่สามารถปรับ boost ได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีที่วัด boost นะครับเป็น New South Performance นะครับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะ Brougham นะครับซึ่งเป็นเบาะซิ่งนะครับจากประเทศอเมริกาเลยนะครับผมใครไม่เคยเห็นเบาะ Brougham นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญเลยก็คือไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะยังเป็นวิทยุอะไรแบบเก่านะครับเจ้าของนะครับได้มีการเปลี่ยนจอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นแบบ Wireless Apple CarPlay นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเป็น Wireless อีกด้วย ลืมบอกไปว่าคันนี้นะครับได้มีการทำท่อ downpipe นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการใส่ท่อปลาย Type หนึ่ง และพักกลาง Type หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเป็นยังไง หากใครสนใจนะครับ ราคาอยู่ตรงนี้ หากคุณต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ M-TEC Auto Car ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
To my safe, fifty right to my bank. Long as my circle tight. Long.